ท่านผู้ชมครับและช่วงนี้นะครับเราจะมาคุยกับคนทำงานเบื้องหลังของละครเวทีหนึ่งในดวงใจสุนทราภรณ์เดอะมิวสิคัลกันนะครับสี่ท่านเริ่มแนะนำจากฝั่งผมเลยนะครับผู้กำกับการแสดงของเราครับคุณวัชระปานเอี่ยมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อีกสองท่านเป็นผู้กำกับดนตรีนะครับคุณฟอร์ดสุขชัยไกรยูนเสนและคุณอูธนทรนะครับสวัสดีครับ ท่านที่3วันนี้ไม่ได้มาในฐานะโปรดิวเซอร์ของเจาะใจนะฮะมาในฐานะผู้เขียนบทครับคุณวัชระแวววุฒินันท์ครับสวัสดีครับ เริ่มต้นการกำเนิดของละครเรื่องนี้ที่ถือว่าเป็นภาค2ครับมาจากไหนอย่างไรครับ
ครับ ก็มี2เหตุผลครับ
ครับ
เหตุผลแรกคือแฟนเรียกร้องแสดงยังไม่ทันจบรอบทุกรอบเลยทุกคนบอกว่าอยากให้มีอย่างนี้อีก คือรู้ง่ายว่าประสบผลสำเร็จของเรื่องของตัวผู้ชมอย่างมาก
ครับ
แล้วเหตุผลที่2คือพวกเราคนทำเองเนี่ยโดยเฉพาะผมและคุณอูคุณปอซึ่งทำมาแต่ มีความสุขมากกับงานชิ้นนี้
ชุด2นี่พี่เจี๊ยบมาเป็นผู้กำกับ
ครับ
เรื่องนี้มีความตั้งใจให้มันเกิดอะไรอย่างไรครับ
ปัญหาแรกเลยนะ
ครับ
ก็คือ ภาคแรกไม่ได้ดู
<laughs> ไม่ใช่ไม่ได้กำกับอย่างเดียวไม่ได้ดูด้วย
ไม่ได้เรียกร้องด้วย มีอะไรเขาไม่รู้เรื่อง ไม่ได้ดู
ไม่รู้ว่าดีแค่ไหนด้วย
แล้วก็อัน
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเพื่อน สนิทกันมาก่อนก็ติดต่อมาให้มาทำงาน
ครับ ครับ
กำกับละครเวทีก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงแต่พอมีโจทย์ว่าสุนทราภรณ์
พี่ผูกพันเหรอ
มาทั้งตัวเกิดมาพร้อมกับเพลงสุนทราภรณ์เลยครับคุณดู
จริงเหรอฮะ
ครับ
แล้วพี่บอกผมพี่มากับวงควีนตอนสมัยอยู่คณะ พี่เอายังไงแน่
มันคนละเครื่องกันหมอกับพยาบาลถือวิทยุคนละเครื่อง
อ๋อกำกับดนตรีภาค2ครับ
ครับผม
ทำอะไรครับคุณสองคน
จริงๆก็แบ่งหน้าที่กันครับ
เดี๋ยวบอกท่านผู้ชมก่อน คุณฟอร์ดไม่สบายอยู่
จริงๆก็แบ่งหน้าที่กันครับครับผม
คุณฟอร์ดไม่สบายเพิ่งไปผ่าตัดเส้นเสียง
ครับผม
อันเนื่องมาจากเกิดอะไรนะเนื้องอก
เป็น เนื้อก้อนเนื้อครับ
ก้อนเนื้อในเส้นเสียงซึ่งตรวจแล้วฮะโชคดีเป็นมะเร็งพอดี
ครับ ไม่ใช่
อ๋อไม่มี
ไม่เป็น
ผมต้องพูดเสียงสูงหน่อยนะพี่นะ
ไม่เป็น ครับ
ครับผม ก็
ทำไมต้องมีสองคนแล้วแบ่งกันยังไงครับ
ของผมเป็น music director ครับแล้วพี่อู๋เป็นโปรดิวเซอร์เต็มตัวครับ
โอเคงั้นกลับไปที่คนเขียนบทครับภาค2ความโดดเด่นของมันคือจะทำไงครับ
เรื่องนี้เราอยากให้คนดูได้เปลี่ยนรสชาติก็เลยย้อนยุคไปเป็นเรื่องที่จะย้อนยุคในปีพ.ศ. 2509 เพราะฉะนั้นคนดูจะได้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนในรุ่นนั้นว่าเป็นยังไงโดยเฉพาะเรื่องของความรักของหนุ่มสาวซึ่งแน่นอนการจะมาเจอกันก็ยากจีบกันยังไงล่ะทำไมถึงจะพบรักกันได้รักแล้วมีตัวอะไรอุปสรรคยังไงมันเองจะต่างจากคนในยุคนี้วิถีชีวิตยุคนี้
เขาว่ากันว่ามันละเมียดละไมกว่าใช่ไหมพี่
มันละเมียดละไมและ
รายละเอียดเยอะ
แล้วมันก็ขึ้นสมัยนี้อาจจะแบบส่งอีเมลกันก็ได้แล้ว โทรศัพท์ก็ได้แต่จดหมายไม่ใช่
อืม
ใช้จดหมายจดหมายแล้วจะส่งยังไงล่ะต้องมีแม่สื่ออย่างเงี้ยคือผู้ชายจะไปจีบผู้หญิงโดยตรงก็ลำบากผู้หญิงถ้าชอบผู้ชายจะทำยังไงโอ้มันเป็นความละเมียดละไมที่ชวนดู
สัดส่วนของการเดินเรื่องระหว่างการเดินเรื่องด้วยละครธรรมดากับใช้เพลงเป็นการเล่าเรื่องไปนี่เยอะไหมฮะพี่เจี๊ยบ
ครึ่งๆนะเพลงเยอะนะถือว่าเพลง
เพลงละ 20 เพลง
20 เพลง
20 เพลงครับ
ทั้งเรื่องมีถึง20เพลง
ในละครเวที
20 เพ
เลยเหมือน
ครับ
ลงเพราะๆทั้ง
คอนเสิร์ตเลยนะ
เท่าคอนเสิร์ตเลยล่ะ
อ่า
ประมาณเท่าคอนเสิร์ตเลยแล้วก็ตัวเรื่องเนี่ยบางทีใช้เพลงเล่าเรื่องได้ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นบางส่วนที่จะต้องเป็น dialogue ตอบโต้กันอะไรเงี้ย
ฮะ
ร้องเพลงเลย
อืม
มีการแต่งเนื้อใหม่ด้วยนะคุณอั๋นเขาเขียนเนื้อใหม่
แปลงเนื้อ
ได้เหรอพี่
ได้อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเปิดกว้างของทางของมูลนิธิสุนทราภรณ์นะฮะ
ได้
ครับยังไงครับ
ที่คือทางของมูลนิธิคุยกันแต่แรกเรื่องของดนตรีเหมือนกันว่า ถ้าเราจะสืบทอดเพลงให้ตกทอดไปถึงคนรุ่นใหม่ได้เนี่ย ทางมูลนิธิยินดีเปิด ปรุงได้เพื่อให้มันเข้ากับงานชิ้นนั้นๆและให้ถูกรสกับตัวผู้ชมเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งตัวเนื้อเพลงเนี่ยฮะเพื่อให้เข้ากับเรื่องราว
ครับ
ฮะ
ก็สามารถแปลงได้
ฮะ
เพียงแต่ว่าคลิปทำนองไว้นะอะไรเงี้ย
ฮะ
หรือนำสองเพลงที่เนื้อหา คล้ายๆจะคล้ายกันเนี่ยมาเสียบกัน
มาเปรียบกัน
โดยปกติแล้วเขาร้องเดี่ยวสุนทราภรณ์เนี่ยเป็นเพลงเดี่ยว
ไม่ใช่เมดเล่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นเพลงเดี่ยวไม่เม็ดเล่กันได้
แล้วเนื้อหาเป็นตอบโต้กันได้ด้วย
โต้กันครับ
เออแปลกนี่ผมรออยากดู
พูดแล้วขนลุก พูดแล้วขนลุกจริง
ไม่บอกด้วยว่าเพลงอะไร
ไม่บอกบอกก็หมดนะดิ
ความยากของฝั่งคุณหนูกับคุณฟอร์ดเป็นยังไงครับ ภาค2แล้วนะกำลังจะถามว่าภาค2มันต้อง
ครับ
ดีกว่าภาค1อีก
ต้องปูก่อนนิดนึงครับคือเพลงสุนทราภรณ์เนี่ย เราตั้งใจว่าจะเก็บเอาไว้ทุกโน้ตทุกบรรทัด
ครับ
ทุกเส้นเลยนะครับแต่อ่านใหม่โดยนักดนตรีรุ่นใหม่
ครับ
คือ original เป็นยังไงเราก็ยัง keep ไว้ keep character เดิมไว้หมดเลยครับ
ครับ
แล้วเราก็เอาให้มัน ปรับให้มันทันยุคทันสมัยด้วยเรื่องของเสียงเรื่องของการใช้เครื่องดนตรี
เสริม
ให้มันปัจจุบันขึ้น
คุณเรียบเรียงเสียงประสานให้มันทันสมัยขึ้นแต่เมโลดี้ทั้งหมดเหมือนเดิม
ใช่ครับ ก็ยังเหมือนเดิม
เป๊ะเลยครับ
แม้กระทั่งวิธีการร้อง นะฮะ
ฮะ
ทั้งหมดนี่เลยทุกคนที่ทำงานเนี่ยคืออยู่กับอารมณ์สุนทราภรณ์มาเราทราบกันดีว่าสุนทราภรณ์เนี่ยเขาจะมีวิธีการร้องแบบนี้
อืม
เราก็ทำการปรับเปลี่ยนจากนักร้องปัจจุบันเนี่ยให้ไปถึงสุนทราภรณ์
อืม
แต่ไม่ถึงเป๊ะสุนทราภรณ์พอดีเพราะว่า เหล่านี้คือคนรุ่นใหม่แล้วเรากำลังจะถ่ายทอดบทเพลงสุนทราภรณ์ให้กับคนรุ่นใหม่
อืม ครับ
ถ้าเราขึ้นไปตรงนู้นก็อยู่ตรงนู้น <laughs> มันร้องยากร้องยากมากๆใช
และมันเป็นการทะลุมิติไปแล้วใช่ไหมพี่ถ้าคนจินตนาการว่าคงมีแต่คนแก่รุ่นที่เกิดทันไปดูไม่ใช่แล้ว
่
ฮะครับ
ใช่ไหมเราทะลุมิติ
ครับ
ครับใช่
นั้นไปแล้
ครับ
ครับ
วจะไม่ได้เห็นไงแม่ชอนะ
ครับ
ไม่ใช่แล้ว
ฮะ
ไม่ใช่ ไม่ถึงขนาดนั้น
อันนั้นเป็นความตั้งใจ
โอ้นี่ก็เกินเหตุ เดี๋ยวเพลงท่านเสียหมด
ฝั่งยากของฝั่งผู้กำกับ ความยาก
ก็คือเด็ก
เรานักแสดงของเราถือว่าเก่งหมดไหมฮะ
เก่งถือว่าเก่งเพราะว่า
นินทาไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวช่วงหน้าค่อยคุยกับพวก
เขาเกิดไม่ทัน คนที่เกิดไม่ทัน
ไม่กดดัน ไม่กดดัน
เขาไม่รู้ว่าของจริงคือขนาดไหนแต่เราเอาอันเนี้ยไปใส่ปั๊บเนี่ยแล้วร้องให้ได้อย่างนี้พัฒนาให้อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ครับ
ร้องไม่ได้ใช่ไหมไม่ร้องเดี๋ยวพี่ร้องนะโอ้ยมันร้องกันใหญ่เลย
ไม่แล้วผมเชื่อว่าพี่ร้องจริงเพราะพี่เขาชอบร้องเพลงมากนะผู้กำกับคนนี้นะ
กลัวพี่ร้อง ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเขาพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็วเพื่อจะได้ ขึ้นมาร้องเพลงให้ได้ด้วยแล้วก็แสดงให้ได้ด้วยตามบทที่คุณอ่านเขียนมา เพราะฉะนั้นไอ้ความกดดันตรงนี้มันจะหายไปเรื่อยๆเมื่อซ้อมเยอะๆเริ่มมีอัตโนมัติใน
อืม
ครับ
ตัวเกิดขึ้นมากมันก็ปล่อยออกมาตามสบายแต่ที่ติดอยู่นิดเดียว ก็คือเขาเป็นคนสมัยใหม่เวลาเขาพูดจาเวลาคุยกันมันจะเป็นยุคใหม่
คือ
แต่นี่เราตามให้เป็นยุค 2509 ซึ่งเขายังไม่เกิด ทำอย่างไรดีแน่
อันนี้ก็
2509ต้องไม่มีเดี๋ยวอะอะไรแน่
อี
ต้องไม่มีแน่
ไม่มีใช่ไหมแม้กระทั่ง จับมือถือแขนกันเนี่ยโอ้โหสมัยนั้นเขาก็ถือกันใช่ไหมครับ อันนี้เราก็ต้องใช้ เขาเรียกอะไรอ่ะจินตนาการส่วนตัวของผมเองบอกเขาไปทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อย
ทำไมเราจึงควรไปชมละครเพลงเรื่องนี้ครับคุณอู๋คุณฟอร์ด
มันเป็นเพลงที่สวยงามรื่นรมแล้วก็ให้ความสุขกับคนทุกวัยครับ
ผมว่ามันเป็นความสุนทรียภาพที่แบบว่ามันเกิดขึ้นได้เพราะว่าจริงๆแล้วเพลงไทยอ่ะของเดิมๆที่แบบว่าภาษาสวยภาษาเพราะ ดนตรีสวยผมว่ามันยังมีอยู่แล้วก็ผมอยากให้ทุกคนช่วยกันสานต่อภาษาดนตรีอย่างนี้ไว้
การที่แค่ท่านไปเสพก็ถือเป็นการสานต่อแล้ว
แต่หลังจากเรื่องนี้รู้สึกว่าพี่ทำแล้วนะ
ได้ครับพี่
เพราะอินมากอยากกำกับ
พี่เจี๊ยบร้องทุกเพลงเลยครับ
ร้องหมดเพลงผู้ชายผู้หญิงร้องหมดเพลงหมู่ก็ร้อง
เพราะชอบ
ครับส่วนตัวครับ
คนเขียนบทครับทำไมเราจึงไปดูควรไปดูละครเรื่องนี้ครับ
อันนี้ไม่ใช่เป็นละคร เวทีที่เป็นละครเพลงธรรมดาแต่เราเนี่ยโชคดีมากได้สมบัติของชาติคือบทเพลงของครูเอื้อเนี่ยนะครับมาเป็นแกนหลักในการทำงานซึ่งทำให้งานมันมีคุณค่าเองอยู่แล้วและทุกคนก็อย่างที่พูดให้ทุกคนมีความสุขมีความฝันในการที่จะทำให้งานชิ้นนี้ส่งทอดไปถึงคนรุ่นต่างๆได้จากครั้งแรกเราเห็นแล้วว่ามากันเป็นครอบครัวจริงๆนะคือดูได้ตั้งแต่คนรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่จนทั้งถึงลูกหลาน พวกวัยรุ่นเนี่ยก็มาดูได้แล้วก็สนุกสนานกลับไปเราคิดว่าอันนี้จะเป็นสมบัติของชาติที่จะสืบทอดครับจากไปถึงคนรุ่นใหม่ๆได้เพราะฉะนั้นฝากให้ทุกคนไปชมกัน
ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งคุยกับเหล่านักแสดงที่เราได้เห็นหน้ากันไปตอนต้นรายการนะครับพี่เจี๊ยบผู้กำกับต้องอยู่ด้วย <laughs> จะได้เล่าได้ว่าใคร
ไม่ได้แสดงนะ
ไม่เป็นไรระหว่างเรากำกับเป็นอย่างไรบ้าง
มีร้องเพลงไหม
มีเดี๋ยวให้ร้องโอ้โหนี่จะร้องไม่ได้ ขอบคุณคุณฟอร์ดนะครับคุณอู๋นะครับพี่อั๋นนะครับขอบพระคุณมากครับ สักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาพบกับเหล่านักแสดงของละครเวทีเรื่องนี้ครับ
ปูเรื่องมาก็คือสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็มาเจอเนี่ยครับอันนี้คือเล่าให้จบเลยไหมฮะ
ครับ เอาถึงตอนแบบว่าถึงตอนที่จะบอกไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
ที่แก๊งผู้ชายแก๊งผู้หญิงก็จะเป็นเพื่อนกันหมดจะมีอยู่คนเดียวที่เขาไม่เกี่ยวกับคนอื่นเขาเพิ่งมา
ครับ ซีรู้สึกว่ามันยากไหมครับการเล่นละครแล้วร้องเพลงด้วยแต่นี้เรื่องแรกเหรอ
เรื่องแรกค่ะ
AF1 ต้องเล่นมาหลายเรื่องแล้วดิ
6ค่ะพี่
รู้สึกยังไงกับการได้ร้องเพลงของสุนทราภรณ์สุดท้ายครับพี่เจี๊ยบเหตุใดเราจึงควรไปชมละครเพลงเรื่องนี้ครับ
ก่อนที่จะไปพบกับความสนุกสนานจากเหล่านักแสดงละครเวทีหนึ่งในดวงใจสุนทราภรณ์เดอะมิวสิคัลไปพบกับโครงการรวมพลังสร้างสุขจากปูนเสือเพื่อเมืองไทยกันก่อนครับ
ท่านผู้ชมครับและนั่นก็คือส่วนหนึ่งของการซ้อมละครเวทีหนึ่งในดวงใจสุนทราภรณ์เดอะมิวสิคัลนะครับซึ่งจะแสดงวันที่ 27 มกราคมนี้นะครับใครที่สนใจละครรื่นอารมณ์แห่งปี 2555 ขอบอกว่าต้องรีบจองบัตรเพราะไม่เช่นนั้นอาจจะพลาดความสุขครั้งยิ่งใหญ่ทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นการรวบรวมบทเพลงที่สนุกสนานของสุนทราภรณ์ถึง 20 เพลงนะครับและแต่ละบทเพลงของสุนทราภรณ์นั้นอยู่ยงคงกระพันอยู่กับชีวิตของพวกเรามามากกว่า 70 ปีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรความไม่ธรรมดานี้มีที่มาที่ไปอย่างไรเราจะคุยกับท่านที่ปรึกษามูลนิธิสุนทราภรณ์ครับดร.สรจักรเกษมสุวรรณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องถามอาจารย์ว่าอาจารย์มีความผูกพันมีความซาบซึ้งกับบทเพลงของสุนทราภรณ์มาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงครับ
ก็ต้องเรียนว่าคนรุ่นผมและคนรุ่นก่อนหน้าผมเนี่ย
ครับ
ก็จะโตมากับการฟังเพลงสุนทราภรณ์สมัยนั้นเนี่ยเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วเนี่ย 40 ปีที่แล้วเนี่ยเพลงสุนทราภรณ์เนี่ยมันคือเพลง
ครับ
ถ้าเท่ากับสมัยใหม่ก็คือเพลงป๊อปสมัยใหม่ทุกคนก็ฟังสุนทราภรณ์ใช่ไหมครับ
ฟังง่ายฟังง่ายเสพง่ายถ้าอาจารย์จะวิเคราะห์ถึงความโดดเด่นอะไรคือความโดดเด่นครับอาจารย์
คงหลายปัจจัย
ครับ
อันที่หนึ่งเองก็คือว่าเพลงเนี่ย ถ้าทำนองไม่ดีเนี่ยมันคงอยู่ไม่ได้
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นทำนองเพลงสุนทราภรณ์ที่เป็นที่นิยมทั่วไปเนี่ยแม้ว่าไม่มีเนื้อเลยก็ไพเราะด้วยทำนองของมันเองอยู่แล้ว
ครับ
อันที่สองด้วยเนื้อเพลงนะครับ
ครับ
ผู้ที่แต่งเนื้อเพลงส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นครูแก้วซึ่งแต่งไว้จำนวนมากมายนะครับหรือครูชาตรีหรือใครต่อใครเนี่ยแต่งเนื้อไว้อย่างไพเราะ
ครับ
เข้ากับทำนองอย่างดีแล้วเกิดอารมณ์เกิดสุนทรียะในการฟังเป็นอย่างมาก
ครับ
ประการถัดมาก็คือว่าเป็นเพลงที่มีทุกรูปแบบที่เราจะใช้ได้ ทุกเทศกาลสารพัดครับ
เดี๋ยวผมไล่ทีละอันนะเพลงเทศกาลอันนี้เรารู้จัก
เพิ่งผ่านมาเมื่อปีใหม่เนี่ยนะสวัสดีเพลงสวัสดีปีใหม่ปีใหม่แล้ว
ปีใหม่เนี่ยเรารู้ สวัสดีปี ใหม่แล้ว
ขอใครจงแคล้วพงไป
อันนี้ เราฟังมาตั้งแต่เด็ก
ปีใหม่นะครับวันเด็กที่ผ่านมาเด็กเอ้ยเด็กดีจะมีหน้าที่10อย่างด้วยกันเพลงหน้าที่เด็ก
ฮะ วันเด็ก อ๋อนี่ก็ใช่เหรอฮะ อ๋อหน้าที่เด็กฮะ
นะครับ ต่อไปเราเจอสงกรานต์
ฮะ
เพลงสงกรานต์ทุกเพลงสงกรานต์จะเป็นเพลงสุนทราภรณ์หมด จากสงกรานต์เราไปเจอลอยกระทงปลายปีวันเพ็ญเดือน12น้ำกระนอง
ฮะ นี่เพลง อ๋อนี่ก็ใช่เหรอ
นี่ก็สุนทราภรณ์เพราะฉะนั้นอยู่กับชีวิตมาตลอด สถานที่
บางคนฟังโดยไม่รู้ว่าเป็นเพลงสุนทราภรณ์
ไม่รู้สถานที่ก็เหมือนกันมีเพลงที่แต่งไว้กับสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพลงที่แต่งภูกระดึงอันนี้ประหลาดมากนะภูกระดึงเนี่ยทั้งผู้แต่งครู
อาจารย์ร้องสักนิดได้ไหม
เขาภูกระดึงเสน่ห์ตรึงใจจริง
นึกไหม ฮะ
เพลงนี้
แปลกคือ
คนฟังเพลงนี้แล้วอยากไปภูกระดึง แต่คนแต่งเนี่ยทั้งคนแต่งทำนองและคนแต่งเนื้อร้องเนี่ยไม่เคยไป
โอ้เขาเล่าจนเราได้บรรยากาศว่า เพลงอกหักมีไหมเอาแบบสมัยนี้เลยรัก
มากมายก่ายกองเพลงสอนหญิงก็มีเยอะแยะ
เศร้า สอนนี่คือสอนจริงจังสอนเป็นวัฒนธรรม
ครับอย่าไปเลยบางกอกจะบอกให้
ตั้งแต่เกิดจนปัจจุบัน หมายถึงผมจะถามอาจารย์ด้วยยังไม่มีกลุ่มดนตรีกลุ่มใดหรือนักดนตรีท่านใดหรือใครที่ทำผลงานที่ครอบคลุมทุกเนื้อหาขนาดนี้
ใช่ครับก็ด้วยเหตุนี้ครับเราถึงภูมิใจว่าครูเอื้อสุนทรสนานหรือสุนทราภรณ์เนี่ยได้รับยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลกโดยยูเนสโกด้านสาขาดนตรีเป็นคนเอเชียคนแรก
ชัดเจน
ที่รับการยกย่องครั้งนี้เมื่อปี
ฮะ
2552 นะครับ
อาจารย์เกิดทันท่านไหมฮะ
ทันครับ
คือเป็นอัจฉริยะที่ทำงานครบถ้วนแต่งเพลงเอง arrange เอง
ครับ
ร้องเองอีก
ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ท่านร้องเองด้วยเป็น conductor ด้วย เป็นผู้จัดการวงด้วยเป็นคนสอนดนตรีด้วย
เป็นครูบาอาจารย์สอนด้วย
เป็นครูสอนด้วยครับท่านไม่ต้องการให้ดนตรีมันตายไปกับท่าน
ฮะ
เพราะนี่คือเหตุผลที่มูลนิธิต้องทำหลายๆอย่าง นะโดย
มาเรื่องนี้เลยเรื่อง หนึ่งในดวงใจสุนทราภรณ์เดอะมิวสิคัลครับความตั้งใจให้ละครเหล่านี้เกิดอะไร
ครับ เพราะมูลนิธิสุนทราภรณ์เนี่ยประสงค์ที่จะให้เพลงสุนทราภรณ์เนี่ยอยู่กับสังคมไทยไปตลอดเพราะว่าเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสูงในสังคมไทยนะครับและเราไม่เชื่อว่าทำนองเพลงสุนทราภรณ์เนี่ยมันจะเป็นทำนองที่ล้าสมัยเพราะฉะนั้นเราทำยังไงที่จะให้เกิดสิ่งนี้โดยที่เอาคนรุ่นใหม่มาร้องแล้วให้เห็นว่าเพลงสุนทราภรณ์นั้นมันไม่ตายแล้วเพลงสุนทราภรณ์
ครับ
แม้จะมี hardcore บางท่านบอกว่าโอ๊ยมันไปแก้ให้ไม่เหมือนไม่ได้มันต้องร้องให้เหมือน มูลที่ไม่สนใจตรงนั้นเราสนใจว่าเพลงสุนทราภรณ์ไพเราะเพียงพอที่จะไปเรียบเรียงอย่างไรก็ได้
ครับ
ให้มันเข้ากับยุคสมัย
ครับนั่นคือสิ่งมีชีวิตจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยได้
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะสำหรับอาจารย์มีอะไรจะบอกทุกคนว่า เฮ้ยเราไม่ควรพลาดสิ่งสำคัญสิ่งนี้ที่มาแล้วมันหมดช่วงมันก็จะหมดไป
อันแรกก่อนเพลงสุนทราภรณ์เนี่ยผมอยากย้ำกับน้องๆทั้งหลาย
ครับ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ว่ามันเป็นมรดกทางคีตศิลป์ของประเทศไทยจริงๆที่เราไม่อยากให้มันอยู่บนชั้น
อ๋อกราบไหว้แต่ไม่มีใครฟัง
ไม่มีใครอยากให้อยู่บนชั้น เราอยากให้เป็นมรดกที่เรามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ท่านที่ดูปีที่แล้วสนุกยังไงปีนี้รับรองได้ว่าไม่แพ้แน่นอนเผลอๆจะดีกว่าด้วย
ครับ ก็ถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นอย่างไรก็ต้องไปสัมผัสบรรยากาศจริงขอบพระคุณดร.สรจักรเกษมสุวรรณครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับยินดีครับ
ท่านผู้ชมครับและในช่วงหน้านะครับเราจะคุยกับผู้เขียนบทผู้กำกับการแสดงและผู้กำกับดนตรีของละครเวทีเรื่องนี้ครับว่ามีดีอย่างไรสนุกสนานอย่างไรสักครู่เดียวนะครับ เริ่มต้นการกำเนิดของละครเรื่องนี้ที่ถือว่าเป็นภาค2ครับมาจากไหนอย่างไรครับ
ปัญหาแรกเลยนะ
ครับ
ก็คือ ภาคแรกไม่ได้ดู
ไม่ใช่ไม่ได้กำกับอย่างเดียวไม่ได้ดูด้วย กำกับดนตรีภาค2ครับ
ครับผม
ทำอะไรครับคุณสองคนคงมีแต่คนแก่รุ่นที่เกิดทันไปดูไม่ใช่แล้ว
ครับ
เราทะลุมิตินั้นไปแล้ว
ครับ
เราเนี่ยโชคดีมากได้สมบัติของชาติคือบทเพลงของครูเอื้อเนี่ยนะครับมาเป็นแกนหลักในการทำงานวัยรุ่นเนี่ยก็มาดูได้แล้วก็สนุกสนานกลับไปเราคิดว่าอันนี้จะเป็นสมบัติของชาติที่จะสืบทอดครับจากไปถึงคนรุ่นใหม่ๆได้
ปูเรื่องมาก็คือสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็มาเจอเนี่ยครับอันนี้คือเล่าให้จบเลยไหมฮะ
เอาถึงตอนแบบว่าถึงตอนที่จะบอกไม่ได้อะไรเงี้ย
ที่แก๊งผู้ชายแก๊งผู้หญิงก็จะเป็นเพื่อนกันหมดจะมีอยู่คนเดียวที่เขาไม่เกี่ยวกับคนอื่นเขาเพิ่งมา
ก่อนจะไปคุยกับคนเบื้องหลังละครเวทีหนึ่งในดวงใจสุนทราภรณ์เดอะมิวสิคัลไปพบกับช่วงเจาะใจนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมกับ SCG กันก่อนครับ